บอกแค่ว่าให้
เดี๋ยวเข้ามานะครับเดี๋ยวเข้า จะบังครับจะบังครับ ข้างหน้าข้างหน้าถ่ายติดกล้องหน่อยครับ
อ้าว
บอลมอง
ครับ
ไปนิดไปนิดรถจอดไหนรถจอดไหน
ไปพี่แอบไปกับพี่แอบไปพี่ยุไปในรถ
พี่ยุเข้านี่นะคะ
ไอ้ ไอ้ให้ให้
ก็คงไม่ใช่ตัวเลข มโหฬารอย่างที่ทุกคนคิดนะครับเขาเขาต้องการมาที่วัตถุประสงค์คือฟุตบอลนะครับซึ่งซึ่งรายละเอียดเนี่ยเราคงคุยกันได้มากขึ้นในวันอาทิตย์ ก็พรุ่งนี้จะเป็นวันของการตรวจร่างกายก่อน โอกาสของ rob บี้ฟาวเลอร์เนี่ยจะต้องคุยกับโค้ชเชนริเก้คาริโซคงเป็นเดือนนะครับเราต้องการให้เขาอยู่กับทีม นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับในครับเราต้องการเห็นเขาลงเล่นในประเทศไทยแล้วก็เล่นฟุตบอลให้ให้แฟนบอลชาวไทยได้ดูนะครับนักเตะระดับนี้จะช่วย สร้างความสำเร็จให้กับฟุตบอลไทยต่อไปเราเป็นลีกที่ประสบความสำเร็จจริงนักเตะระดับนี้ถึงโอเคที่จะมาเล่นกับลีกไทยต้องต้องต้องขอชื่นชมว่าทุกทุกภาคทุกภาคทุกหน่วยนะครับร่วมกันแฟนบอลสมาคมนะครับสปอนเซอร์แล้วก็รวมถึงสโมสรต่างๆที่เป็นสโมสรร่วมลีกเนี่ยได้ได้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสำเร็จนี้เราเราเชื่อว่าคงไม่ใช่แค่ rob บี้ฟาวเลอร์น่าจะมีอีกหลายๆคนที่มีฝีเท้าระดับนี้ มาเล่นให้ลีกไทย